หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจ โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ผู้ป่วยหญิงอายุ หกสิบสี่ ปี บ้านอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ปกติแข็งแรงดี เริ่มมีไข้ ไอ มีเสลดข้นเหนียวกลางวันกลางคืน เหนื่อย สี่ วัน ไม่มีน้ำมูก และไม่เจ็บคอ ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า ไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ได้ยาปฏิชีวนะ ไข้ลง แต่ยังมีไอมีเสลดมาก น้ำหนักลด สาม กิโลกรัม เคยติดโควิด สิบเก้า มาแล้วหนึ่งครั้ง ไม่สูบบุหรี่ มาที่โรงพยาบาลวิชายุทธ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานอดิเรกทำสวนปลูกต้นไม้ ใส่ปุ๋ยคอก ทำจากมูลวัว เทรอบต้นไม้ในเนื้อที่หนึ่งไร่ หกสิบ ถุง ทุก สอง เดือน ทำมา หนึ่ง ปีกว่าแล้ว ตรวจร่างกายฟังปอดมีเสียงผิดปกติทั้งสองข้าง เอ็กซเรย์ปอดผิดปกติ เข้าได้กับหลอดลมโป่งพองทั้งสองข้าง ทำคอมพิวเตอร์ปอด เห็นหลอดลมโป่งพองในปอดทั้งสองข้าง ส่งเสมหะย้อมเชื้อหาวัณโรค เอ เอฟ บี สเมียร์ ให้ผลบวก วินิจฉัยโรคหลอดลมโป่งพอง สงสัยติดเชื้อวัณโรค หรือวัณโรคเทียม จึงให้ยารักษาวัณโรค ร่วมกับยารักษาวัณโรคเทียม สอง สัปดาห์ หลังกินยาดีขึ้น หยุดไอ ไม่มีเสมหะ ผลเพาะเชื้อขึ้นเชื้อวัณโรคเทียม สาม ชนิด เมื่อทราบผลเพาะเชื้อ ได้หยุดยาทุกชนิด ก่อนขอเก็บเสมหะอีกครั้ง แต่เก็บไม่ได้ เพราะไม่มีเสมหะ แนะนำให้หยุดการเทปุ๋ยรอบต้นไม้ในสวน ผู้ป่วยรายนี้คงติดเชื้อวัณโรคเทียม สาม ชนิด จากการหายใจเชื้อโรคลอยขึ้นมา ในอากาศเวลาเทปุ๋ยคอกลงบนพื้นดิน โดยมีการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา ตรวจพบเชื้อวัณโรคเทียมหลายชนิด ลอยขึ้นมาในอากาศในห้องปฏิบัติการเวลาเทปุ๋ยดินปลูก ซึ่งเป็นสินค้าขายในท้องตลาดลงบนพื้น โดยคนไข้รายนี้มีเชื้อวัณโรคเทียม สาม เชื้อในเสมหะ เหมือนที่แยกจากละอองลอยจากดินปลูก ในห้องปฏิบัติการในประเทศสหรัฐอเมริกา คนทั่วไปที่ปอดปกติ เมื่อหายใจเชื้อวัณโรคเทียมเข้าไป ไม่ก่อให้เกิดโรค แต่คนที่มีโรคปอด เช่นมีโรคหลอดลมโป่งพอง เคยป่วยเป็นวัณโรค ควรหลีกเลี่ยงไม่อยู่ในบริเวณที่คนกำลังเทปุ๋ยลงบนพื้นดิน หรือเทปุ๋ยลงบนพื้นดินด้วยตัวเอง ถ้าต้องเทปุ๋ยลงบนพื้นดินด้วยตัวเอง ต้องใส่หน้ากากป้องกันเชื้อโรค เช่น เอ็น เก้าสิบห้า เพื่อป้องกันหายใจเชื้อวัณโรคเทียมที่ลอยขึ้นมาในอากาศเข้าปอด เพราะทำให้เกิดโรคได้อย่างผู้ป่วยรายนี้ค่ะ